ครูคะ คนที่ชอบดูหนังผีอะค่ะ หรือว่าชอบดูหนังที่เกี่ยวกับความรุนแรงเนี่ย มีผลกระทบต่อการฝึกจิตไหมคะครู
อ๋อมีผลแน่นอนครับเพราะมันคือสัญญาความจำ เวลาเราดูอะไรก็แล้วแต่ตาดูหูฟังสมองมันคิดตามไปใช่ไหมฮะมันจะเกิดการสร้างโปรแกรมเขาเรียกว่า pathway ของความทรงจำเป็นประสบการณ์อยู่ในสมองเมื่อสมองรับข้อมูลหรือจดจำแบบไหนปั๊บจิตมันจะรับเอาไว้ทันที พอจิตรับเอาไว้ปั๊บมากๆปุ๊บจะเกิดการฝังเอาไว้เป็น memory เป็นลักษณะของโปรแกรมเข้าใจไหมฮะ พอเป็นโปรแกรมแล้วเนี่ยมันจะส่งผลต่อวิธีการคิดการพูดความเชื่อการตัดสินใจหรือว่าการโฟกัสอะไรบางอย่างในชีวิตของเราคลื่นความถี่ของสมองของเราจึงมักจะโฟกัสให้เราเห็นแต่ความไม่ดีของผู้อื่นเห็นแต่สิ่งอันโหดร้ายเห็นแต่ความชั่วร้ายเสพข่าวลบๆเข้ามาในสมองของตัวเอง ซึ่ง สมองของเราจำแบบไหนไว้ คุณภาพชีวิตของเราจะเป็นแบบนั้น แล้วพอเวลาคนแบบนี้มาฝึกนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาพอจิตของเขาเริ่มดิ่งนิ่งๆมากๆปั๊บ ไอ้ฐานข้อมูลจิตใต้สำนึกของเขามันจะเปิดออก จึงนำพาเขาเนี่ยชอบไปเห็นภาพที่มันโหดร้าย หรือว่าภาพที่มันชั่วร้ายเห็นภาพที่มันน่าเกลียดน่ากลัวจนเขาเนี่ยรับไม่ได้รับไม่ไหวจะชอบมีภาพแบบเป็นเงาดำๆแทรกซ้อนต่างๆเยอะแยะมากมายซึ่งเป็นอุปสรรคในการฝึกจิตครับ อันตรายมากเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยทำไมเวลาที่เขาบวชพระ
ค่ะ
เขาจึงให้พยายามปิดเลยปิดตาหูจมูกปากกายใจของเราเอาไว้เพื่ออะไรครับไม่ให้รับรู้สิ่งภายนอกไม่ให้เล่น YouTube ไม่ให้เล่นโทรศัพท์ อยู่ในพื้นที่สัปปายะเพื่อให้จิตเนี่ยไม่ต้องรับสิ่งเร้ามากระทบใจ
ค่ะ
นั่นแหละฮะ
แล้วอย่างนี้ การที่เปิดบทสวดมนต์ตลอด
อืม
หรือว่าเปิดบทสวดมนต์ทั้งวัน
อืม
หรือว่าฟังบทสวดมนต์บ่อยๆ ก็ส่งผลต่อจิตวิญญาณของเราถูกไหมคะ
อืม แม้นเราไม่ได้เอ่ยปากสวดเองแต่ว่าเราสร้างบรรยากาศเขาเรียกว่าการสร้างสภาพแวดล้อม เข้าใจไหมฮะ การสร้างสภาพแวดล้อมโดยการใช้คลื่นเสียงเนี่ย คลื่นเสียงมันเป็นไวเบชั่น ที่ทำปฏิกิริยากับอนุภาคในสนามพลังงานควอนตัม ในระดับของพลังงาน ซึ่งจะส่งผลทำให้หน่วยความทรงจำที่อยู่ในอนูเล็กๆเนี่ยซึ่ง เรามองไม่เห็น มันเป็นข้อมูลทางอิเล็กตรอนโปรตอนเป็นอะตอมเล็กๆมันจะเกิดการบันทึกข้อมูลของเสียงมนตรา พลังของมนตราอยู่ในสภาพแวดล้อมตรงนั้น ก็เหมือนกับเวลาเราเข้าไปในวัดทำไมเรารู้สึกเย็นสบายจังเลยเห็นไหมเพราะในวัดมีแต่พระพระก็สวดมนต์ใช่ไหมภาวนาทำสมาธิทำให้คลื่นความถี่หรือว่าคลื่นพลังคลื่นพลังงานของระแวกนั้นเนี่ยก็จะมีคลื่นของพลังมนตรา
ค่ะ
พลังงานของความศักดิ์สิทธิ์พลังงานของพระคุณเจ้าต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
ซึ่งเป็นการสร้างบรรยากาศที่ชันฉลาดมากครับ ฉะนั้นบ้านหลังไหนที่มักเปิดเสียงบทสวดมนต์ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคลื่นความถี่หรือว่าไวเบรชันเนี่ยมันจะมีความสว่างไสว เป็นคลื่นที่เป็นด้านบวก คลื่นในบ้านของเราเป็นด้านบวก จึงดึงดูดพลังงานบวกบวกเข้ามาหาบ้านของเรา คนที่เป็นคนดีก็จะเข้ามาหาในบ้านของเรา เทพเทวดาก็จะมารับฟัง มาปกป้องคุ้มครองบ้านของเรา